แล้วก็ใช้กระชอนตักตัวบัวลอยแก้วของเราขึ้นมาเขย่าเขย่าให้สะเด็ดน้ำนิดนึงแล้วก็นำมาใส่ไว้ในน้ำกะทิบัวลอยที่เราทำไว้นะคะน้ำกะทิบัวลอยเย็นตัวลงแล้วใส่ลงไปได้เลยจะเห็นว่าตัวบัวลอยแก้วของเรามีความเงามันวาวนะคะสมชื่อบัวลอยแก้วค่ะ
บ้านเราสตอรี่
สวัสดีค่ะวันนี้วิจะพามาทำบัวลอยแก้วฟักทองจะเริ่มจากการทำน้ำกะทิบัวลอยก่อนนะคะไปดูส่วนประกอบได้เลยค่ะกะทิสดชาวเกาะห้าร้อยกรัมน้ำเปล่าสองร้อยกรัมน้ำตาลทรายหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัมเกลือป่นสามส่วนสี่ช้อนชาไข่ไก่สี่ฟองเริ่มทำได้เลยค่ะให้เราตั้งหม้ออย่าเพิ่งจุดไฟแล้วเริ่มจากการใส่กะทิลงไปวันนี้วิเลือกใช้กะทิสดชาวเกาะเป็นกะทิคั้นสดนะคะมีความสะอาดเข้มข้นหอมมันหาซื้อได้ที่ชั้นแช่ของสดตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปค่ะก่อนเราจะใช้ก็ให้เขย่าถุงก่อนการเก็บรักษาให้เก็บในตู้เย็นนะคะเพราะว่าเป็นกะทิคั้นสดเทลงไปได้เลยค่ะแล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าน้ำตาลทรายเกลือป่นจุดแก๊สขึ้นมาได้เลยค่ะใช้ไฟกลางแล้วก็คนเพื่อให้น้ำตาลทรายละลายคนบ้างพักบ้างได้ค่ะพอน้ำตาลทรายละลายดีแล้วและกะทิของเราเดือดพล่านขึ้นมาแบบนี้แล้วให้เราเบาไฟลงเหลือเป็นไฟกลางค่อนอ่อนแล้วก็มาตอกไข่ลงไปค่ะวิธีการตอกไข่ให้ตอกทีละฟองเพื่อเช็คดูก่อนว่าไข่เน่าหรือเปล่าถ้าเห็นว่าไม่เน่าก็จึงใส่ลงไปได้ค่ะอ่าเทลงไปแบบนี้นะคะแล้วก็ตอกลูกต่อไปตามกันลงไปเลยค่ะอ่าไม่เน่าก็เทลงไปได้เว้นระยะห่างจากไข่ฟองเดิมด้วยนะคะเขาจะได้ไม่ติดกันตอกไข่ลงไปครบทั้งสี่ฟองแล้วก็ทิ้งเขาไว้แบบนี้เป็นเวลาสี่นาทีครบสี่นาทีแล้วปิดแก๊สได้เลยค่ะแล้วก็มาดูไข่ของเรากันนะคะไข่แดงจะต้องสุกนะสำหรับการทำบัวลอยนี่ค่ะต้มให้ถึงสี่นาทีนะคะแล้วถ้าเช็คดูแล้วสี่นาทีไม่สุกก็สามารถยืดไปเป็นห้านาทีได้ไม่ต้องกลัวกะทิจะแตกมันค่ะที่เห็นนี่เป็นส่วนของไข่ขาวนะคะกะทิไม่แตกมันนะเดี๋ยวพอสักพักหนึ่งเนี่ยเขาก็จะเริ่มจางลงค่ะจะไม่ข้นขนาดนี้หรอกน้ำที่ได้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะมีความข้นของไข่ขาวค่ะนี่ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับกะทิบัวลอยขั้นตอนต่อไปวิจะมาทำในส่วนของตัวบัวลอยแก้วฟักทองนะคะไปดูส่วนประกอบได้เลยค่ะเนื้อฟักทองปอกเปลือกล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยใช้หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัมแป้งมันหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมเริ่มทำกันได้เลยค่ะวิจะเริ่มจากการนำฟักทองไปต้มนะคะให้เราตั้งน้ำให้เดือดตอนนี้เดือดแล้วค่ะเทฟักทองลงไปได้เลย ผ่านไป สิบห้า นาทีฟักทองของเราสุกจนเละแล้วให้เราปิดแก๊ส แล้วใช้กระชอนตักเนื้อฟักทองขึ้นมาใส่ไว้ในกะละมังค่ะ แล้วก็รีบเทแป้งมันลงไปเลย ทำทุกอย่างขณะที่ฟักทองยังร้อนอยู่นะคะทีนี้ก็ใช้ทัพพีค่ะกดบี้เนื้อฟักทองให้แหลกละเอียด พอแหลกละเอียดได้ลักษณะนี้แล้วก็ให้เราตักน้ำที่เราต้มฟักทองเนี่ยค่ะที่ร้อนๆอยู่เลยนะคะลงมาค่ะปริมาณน้ำเนี่ยไม่มีสัดส่วนที่แน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นให้เราค่อยๆใส่นึกถึงตอนเราเล่นดินเหนียวสมัยเด็กๆอะค่ะใส่ลงไปจนกว่าเราจะปั้นดินเหนียวได้แต่อย่าใส่ทีเดียวเยอะนะคะเดี๋ยวเขาเหลวเกินไปแล้วจะเอาคืนไม่ได้อย่างนี้ยังไม่เหลวก็สามารถตักน้ำลงมาได้อีก กระบวยหนึ่งของวินี่ก็ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ อ่าราดลงไปเลย แล้วก็บี้ต่อ อ่ะใช้มือได้เลยค่ะก่อนทำอาหารทุกครั้งก็ล้างมือให้สะอาดก่อน พอเรานวดไปเรื่อยๆก็จะได้แป้งลักษณะนี้นะคะเนี่ยค่ะเหมือนดินเหนียวค่ะเห็นไหม เนี่ยค่ะลักษณะนี้ก็คือนำไปปั้นได้เลยสำหรับความแตกต่างของบัวลอยกับบัวลอยแก้วนะคะก็คือแป้งค่ะบัวลอยธรรมดาจะใช้แป้งข้าวเหนียวส่วนบัวลอยแก้วแบบนี้จะใช้แป้งมันนะคะอ่ะทีนี้เราก็เริ่มปั้นลูกบัวลอยได้เลยถ้าใครขยันนะคะก็สามารถหยิบขึ้นมาปั้นเป็นลูกๆแบบนี้ได้แต่ถ้าใครไม่มีเวลานะคะก็สามารถทำวิธีนี้ได้ค่ะหยิบแป้งขึ้นมาหนึ่งกำมือค่ะ แล้วก็คลึงให้เป็นแท่งยาวๆมาด้านนี้ค่ะส่วนแป้งในกระมังนี้ให้เราปิดฝาไว้ด้วยกันลมค่ะ อ่าเดี๋ยวเราจะคลึงแป้งให้เป็นแท่งยาวๆ ตัดครึ่งก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ พอได้แบบนี้แล้วเราก็ตัด ให้นึกถึงเม็ดบัวลอยนะคะนี่ค่ะขนาดเท่าเม็ดบัวลอย ตัดไปเลยเป็นชิ้นๆ แล้วก็นำไปใส่จานได้เลย พอทำเสร็จหมดแล้ววิก็จะนำไปต้มนะคะน้ำที่วิใช้ต้มก็คือน้ำที่ต้มฟักทองเมื่อสักครู่ค่ะใช้ต่อได้ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วเทลงไปได้เลยค่ะใช้ไฟกลางนะคะเทเสร็จหมดแล้วเราก็คนเพื่อที่จะไม่ให้เม็ดบัวลอยของเราติดกัน คนแค่นี้ก็พอค่ะแล้วเดี๋ยวเขาจะเริ่มลอยขึ้นมา พอลอยขึ้นมาครบทุกเม็ดแบบนี้แล้วก็ให้เราต้มเขาต่อไปอีกเป็นเวลาห้านาทีเพื่อให้เม็ดบัวลอยของเรามีความเหนียวนุ่ม ครบห้านาทีแล้วปิดแก๊สได้เลยค่ะแล้วก็ใช้กระชอนตักตัวบัวลอยแก้วของเราขึ้นมาเขย่าเขย่าให้สะเด็ดน้ำนิดนึงแล้วก็นำมาใส่ไว้ในน้ำกะทิบัวลอยที่เราทำไว้นะคะน้ำกะทิบัวลอยเย็นตัวลงแล้วใส่ลงไปได้เลยจะเห็นว่าตัวบัวลอยแก้วของเรามีความเงามันวาวนะคะสมชื่อบัวลอยแก้วค่ะ น้ำกะทิเนี่ยอาจจะเห็นว่ามันข้นเกินไปจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะเดี๋ยววิจะคนให้ดูค่ะ ด้านบนเนี่ยเขาข้นมากเนื่องจากว่ามีไข่ขาวผสมอยู่ค่ะความข้นของไข่ขาวและกะทิรวมตัวกันทำให้เขาลอยหน้าขึ้นมาข้นๆแบบนั้นนะคะแต่เดี๋ยวพอเราคนนะคะก็จะเห็นว่ามันไม่ได้ข้นมากเนี่ยค่ะคนคนเบาๆนะเพราะว่าเดี๋ยวไข่ขาวเขาจะหลุดออกจากไข่แดงซะก่อน เนี่ยค่ะจะพอดีกันเลยนะอัตราส่วนนี้ทั้งน้ำกะทิแล้วก็ตัวบัวลอยไม่แน่นเกินไปแล้วก็ไม่หลงเหลงนะคะเดี๋ยวเราตักใส่ถ้วยแล้วก็มาชิมกันเลย อืม น่ากินมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราดูไข่ก่อนไข่เนี่ยจะต้องสุกนะคะไข่บัวลอยจะต้องสุก นี่ค่ะสุกแน่นอนเพราะว่าถ้าไม่สุกเนี่ยเดี๋ยวน้ำไข่แดงเขาจะไหลออกมาจะทำให้กะทิของเราคาวนะคะ ชิมกันค่ะ อร่อยมากน้ำกะทินะคะมีความเข้มข้นหอมหวานมันกำลังดีเลยค่ะส่วนตัวบัวลอยนี่ก็เหนียวเหนียวหนึบหนึบนะคะแต่ว่าเคี้ยวเข้านะไม่ใช่ว่าเหนียวจนเคี้ยวไม่เข้าหอมฟักทองค่ะทางบ้านลองไปทำกันดูนะคะเมนูนี้ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีวันนี้วิขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ